กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ
โดยเมื่อพูดถึงสยามบ้านเราในสมัยนั้นเนี่ยก็ซึ่งจะอยู่ในช่วงของสมัยพระนารายณ์มหาราช มีการว่าจ้างวิศวกรฝรั่งเศสดัตช์ในการสร้างวังที่ลพบุรีนะเพื่อหนีความวุ่นวายในเมืองหลวงจากกลุ่มขุนนางเก่านะแล้วก็มีในเมืองลพบุรีเนี่ยนะมีการสร้างระบบประปาที่นำน้ำจากแหล่งน้ำสองแหล่งก็คือทะเลสาบชุบศรมีประตูปากน้ำจันกับห้วยซับเหล็กที่บีบช่องเขาทำลำรางฝายบังคับให้น้ำไหลผ่านเข้าท่อประปาดินเผามีลักษณะเป็นท่อเอ่อวงกลมทรงกระบอกนะด้านปลายปลายหนึ่งเนี่ยมีส่วนคอนเล็กลงกว่าอีกปลายหนึ่งเพื่อให้สวมกันเป็นท่อยาวได้มีความหนาเนี่ยประมาณสี่เซนติเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางท่อประมาณยี่สิบหกเซนติเมตรมีความยาวแต่ละท่อประมาณสี่สิบแปดเซนติเมตรนะครับเมื่อเรียงสวมต่อกันแล้วก็จะเชื่อมหุ้มรอยต่อระหว่างท่อป้องกันการรั่วของน้ำด้วยปูนผสมหินระหว่างแนวท่อเนี่ยนะก็มีการสร้างปล่องระบายความดันของน้ำเอาไว้เป็นระยะระยะด้วยนะครับซึ่งก็เป็นจุดผ่อนคลายแรงดันน้ำในช่วงที่มีฤดูน้ำมากนั่นเองนะ
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ทางรายการ Vintage Hit Song นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามกัน วันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ